ฮึบ น้ำเหรอ
水をかぶればナイフも刺さるでしょう。
ถ้าโดนน้ำสาดก็ถูกมีดแทงได้ใช่ไหมล่ะ
よけた。どこへ。
หายไปแล้วอยู่ไหนกันฮึ
すべてを許そう、ニコ・ロビン。
ฉันยกโทษให้เธอทุกเรื่องเลยก็ได้นิโคโลบิน
なぜなら俺は
เพราะว่าฉันคนนี้น่ะ
花から誰一人信用しちゃいねえからさ。
ตั้งแต่แรกก็ไม่เคยเชื่อใจใครอยู่แล้วไงล่ะ
なぜ生きてるんだ。
ทำไมยังมีชีวิตอยู่
何度も何度もなぜてめえは俺に立ち向かってくる。
กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ทำไมแกถึงมาขวางทางฉัน
まだ返してもらってねえ
เพราะยังไม่ได้คืนมาไงล่ะประเทศ
お前が奪った
ที่แกแย่งไป
国を。
おかしなことを言うやつ。
แกนี่พูดอะไรแปลกๆ ประเทศนี้น่ะ
国はこれからもらう。
หลังจากนี้ฉันจะเอามันมาตั้งหาก
俺たちがここに来た時に
ตั้งแต่ตอนที่พวกเรามาถึงที่นี่มันก็ไม่มีอยู่แล้ว
もうとっくになかったぞ。あいつの国なんて。
ประเทศของเยนั่นน่ะ
ここが本当にあいつの国なら
ถ้าที่นี่คือประเทศของเยนั่นจริงๆแล้วก็
もっと
เยนั่น
笑ってられるはずだ。
ต้องหัวเราะได้มากกว่านี้สิ
お前の目的はこの国にはねえはずだ。
เป้าหมายของแกไม่ได้อยู่ในประเทศนี้ไม่ใช่หรือไง
他人の目的のために死んでどうする。
ตายเพื่อเป้าหมายของคนอื่นจะได้อะไรขึ้นมา
日々は
วีวี่นะ
人には死ぬなって言うくせに、
ชอบบอกคนอื่นว่าห้ามตาย แต่ตัวเองกลับเป็นคนแรกที่ไปช่วยคนอื่นโดยไม่คิด
自分は一番に命を捨てて人を助けようとする。
だから
ก็บอกแล้วไง
厄介者を見捨てちまえばいいと俺は。
ว่าให้ทิ้งเจ้าตัวปัญหานั่นไป พอไม่อยากให้ตายถึงเรียกว่าพรรคพวกยังไงเล่า
どうあっても俺をぶちのめしたいらしい。
ยังไงก็จะจัดการฉันให้ได้สินะ
俺もお前を目障りな敵と認めよう。
ฉันยอมรับก็ได้ว่าแกเป็นศัตรู ที่เป็นอุปสรรคของฉัน
グランドセット。グランドです。
สุสานเริ่มพังถล่ม
建物が崩れてきた。
ตึกเริ่มถล่มแล้วถ้าไม่รีบจัดการเจ้านั่นถ้าจะแย่แฮะ
早くあいつ倒さねえとヤバそうだ。
グランドセット。グラン
หือ
壊れた柱から水が出たぞ。
มีน้ำออกมาจากเสาที่พังแล้ว
もしかしたら他の柱も。
ไม่แน่เสาต้นอื่นก็อาจจะ โจมตีเสา เสาถูกทำลายทำให้น้ำทะลักออกมา เสาถูกทำลายทำให้น้ำทะลักออกมาอีกต้น
俺はてめえのような駆け出しの海賊が勝てる相手じゃねえ。
ฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่มือใหม่อย่างแก ที่จะเอาชนะได้หรอก ยอมแพ้ซะเถอะนา
ビビが国を諦めねえ限り、
ตราบใดที่วีวี่ไม่ยอมถอดใจเรื่องประเทศนี้
俺も戦うことをやめねえ。
ฉันก็จะไม่หยุดต่อสู้
たとえてめえが
ถึงแกจะต้องตายอย่างนั้นเหรอ
死んだ時は
ถึงเวลาตายค่อยว่ากัน
それはそれだ。
น้ำหยุดทะลักแล้ว
貴様。
お前がどこの誰だろうと、
นายจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม
俺はお前を
ฉันก็จะก้าวข้ามนายไปให้ได้ ฮะ
ゴムゴムの
พายุ ใบมีด ยางยืดทะเลทราย
死闘の末、
ปลายทางการต่อสู้แห่งมรณะ
ルフィはクロコダイルを撃破し、
ลูฟี่ได้เอาชนะคร็อกโคไดล์และทำลายบาร็อกเวิร์ก
バロックワークスは壊滅。
ความวุ่นวายในอาราบัสตาจึงจบลงด้วยฝีมือกลุ่มหมวกฟางและวีวี่
アラバスタの反乱は麦わらの一味とビビの活躍により終結した。束の間の休息と宴に興じるルフィたちだったが、
พวกลูฟี่ได้ฉลองและพักผ่อนเป็นเวลาสั้นๆแต่กองทัพเรือปิดล้อมทะเลเพื่อจะจับพวกเขา
海軍は彼らを捕らえるべく海上封鎖を敢行。ゴーイングメリー号を心配する一味のもとに、
มีการติดต่อเข้ามาหาทุกคนที่กังวลเรื่อง Going Merry
船は無事だと連絡が入る。
ว่าเรือของพวกเขาปลอดภัยดี ผ
その相手は
ู้ที่ติดต่อเข้ามาคือ
敵として戦った
มิสเตอร์ทู บอนเคผู้ที่เคยต่อสู้กันในฐานะศัตรู
ミスター2 ボンクレーだ。
ダチだからよ。
นั่นเอง ก็พวกเราเป็นเพื่อนกันดิจ๊ะ
さらにミスター2は
ยิ่งไปกว่านั้นมิสเตอร์ทูที่ซึ้งใจกับมิตรภาพของทุกคนที่ตั้งใจที่จะรอวีวี
ビビを待つという一味の友情に心を打たれ、部下と共に
ก็ใช้ตัวเองและลูกน้องเป็นเหยื่อล่อในการโจมตีของกองทัพเรือเพื่อให้พวกลูฟี่หนีไปได้
自らおとりとなって海軍の攻撃からルフィたちを逃がす。
男の道をそれるとも、
แม้จะผิดแผกไปจากวิถีของชายหรือหญิง
女の道をそれるとも、
แต่สิ่งที่ไม่ควรผิดแผกคือวิถีความเป็นมนุษย์
踏み外せぬは
ฉันจะทำให้มิตรภาพของพวกเราเบ่งบานไปยังท้องฟ้าอันแท้จริง
人の道。散らばもろとも
วิถีแห่งกระเทย <laughs>
誠の空に。
咲かせてみせよう。オーカマウェイ。ボンちゃん、
บอนจัง
俺たち
พวกเราจะไม่มีทางลืมพวกนายเด็ดขาด
おめえらのこと絶対忘れねえからな。
一方ビビは
อีกด้าน
一味と共に航海を続けるか、
วีวีก็ได้เผชิญหน้ากับตัวเลือก ว่าจะออกเรือต่อไปกับทุกคน
それとも国に残り王女として生きていくか、
หรือจะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศในฐานะเจ้าหญิง
一つの選択を前にしていた。その選択に結論を出したビビは、
วีวีที่ตัดสินใจเลือกคำตอบแล้ว
クロコダイルの脅威が去ったアラバスタの国民に向け演説を始める。
ก็เริ่มปราศัยต่อหน้าประชาชนของอาราบัสตาที่หลุดพ้นจากอำนาจของคร็อกโคไดล์แล้วว่า
少しだけ
ฉันไปผจญภัยมานิดหน่อย
冒険をしました。それは
เป็นการเดินทางตามหาความสิ้นหวัง
暗い海を渡る絶望を探す旅でした。
ในการข้ามทะเลอันมืดมิด
暗い暗い嵐の中で
ระหว่างที่ผจญภัยกับพายุอันแสนมืดมิดฉันก็ได้พบกับเรือลำหนึ่งค่ะ
一隻の船に会いました。船は
เรือลำนั้นช่วยเหลือฉันแล้วพูดว่า
私の背中を押してこう言います。お前には
เธอมองไม่เห็นแสงนั่นหรือ
あの光が見えないのか。海に逆らわず、
แม้ไม่อาจต้านทานคลื่นลมทะเล
しかし
แต่หัวเรือก็ยังมุ่งตรงไปแม้ลมจะพัดไปในทิศตรงกันข้ามก็ตาม
船首はまっすぐに、たとえ逆風だろうとも。そして
จากนั้นเขาก็ชี้นิ้วไปค่ะ
指をさします。
ดูนั่นสิ
見ろ、
มีแสงสว่างอยู่ตรงนั้นไง
光があった。歴史はやがて
อีกไม่นานประวัติศาสตร์จะเรียกขานมันว่าภาพลวงตา
これを幻と呼ぶけれど、
แต่ฉันเท่านั้นที่รู้ว่ามันคือความจริง
私にはそれだけが真実。
และ
そして。
ทุกคน
ビビ
วีวี
ほら来た。
นั่นไงมาแล้ว วีวี รีบกลับขึ้นเรือกันเถอะ เร็วเข้า วีวีจัง
海軍もそこまで来てるぞ。
กองทัพเรือกำลังใกล้เข้ามาแล้ว
お別れを
ฉันมาบอกลาทุกคนค่ะ
言いに来たの。
今
เมื่อกี้ว่า
なんて。
私
ฉัน
一緒には行けません。
ไปกับทุกคนไม่ได้ค่ะ
今まで本当にありがとう。
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมาด้วย ถึงฉันจะอยากผจญภัยต่อ
冒険はまだしたいけど、私はやっぱりこの国を
แต่ฉันว่า ฉันรักประเทศนี้ค่ะ
愛してるから。だから行けません。
เพราะงั้นฉันไปไม่ได้นะคะ
そっか。
งั้นเหรอ
私は
ฉัน
印ならバツがいい。
สัญลักษณ์ละก็เอาเป็นรูปกากบาทดีกว่าทำไมล่ะ
なんで海賊だろ。
ก็เป็นโจรสลัดนี่นะแต่ไอ้รูปนั่นน่ะความหมายเดิมคือการมอบความตายแก่ฝ่ายตรงข้ามนะ
でもありゃ本来相手への死を意味するんだぞ。いいんだ、バツがいい。
ไม่เห็นเป็นไร
なあビビ、
รูปกากบาทน่ะดีแล้ว
かっこいいもんな。
ว่าไงวีวี่เท่ดีออกเนอะ
私もそれがいい。
ฉันก็ว่าดีค่ะ รูปอะไรก็ช่างมันเถอะ รีบๆเขียนเร็ว ประเด็นหลักมันใช่เรื่องนี้ที่ไหนกัน
これでよし。
เท่านี้ก็เรียบร้อย
私はここ
ถึงฉันจะอยู่ที่นี่
いつか
แต่ถ้าพวกเราได้เจอกันอีกครั้ง
もう一度
พวกคุณจะยังคงเรียกฉันว่าพวกพ้องอยู่หรือเปล่าคะ
いつまでも
ไม่ว่าเมื่อไหร่พวกเรา
バカ、返事しちゃダメ。
ซาบ้าอย่าตอบกลับไปสิกองทัพเรือจับตาดูวีวี่อยู่นะ
海軍がビビに気づいてる。私たちとビビとの関わりを証拠づけたら、
ถ้าพวกเขาหาหลักฐานที่พวกเรากับวีวี่มีความเกี่ยวข้องกันได้แล้วก็วีวี่จะกลายเป็นผู้มีความผิดเอาได้นะฉันว่าพวกเราควรรากันเงียบๆอย่างนี้แหละ
ビビは罪人になるわ。このまま黙って別れましょう。これから何が起こっても
หลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสัญลักษณ์มือซ้ายอันนี้มันคือสัญลักษณ์ของพรรคพวก
左腕のこれが仲間の印だ。出
ออกเรือได้
航！
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนสวัสดีครับ